ออกอยู่หกแข้ง ครับเพิ่นออกงามมาเรื่อยๆครับ ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ ครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาก็มารายงานตัวเช่นเก่าเช่นเดิมครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องครับ มาเข้าป่าเข้าดอนครับ มาหาเลาะเบิ่ง เห็ดปวกจิกคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเก็บตกซะครับหลังจากเพิ่นออกมา3มื้อ4มื้อแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อเก็บตก ครับก็จักสิได้บ่ได้บ่าวก็มาลองเบิ่ง ครับมื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับ เอารถเดียวมา <laughs> สาวลงบ่ได้มานำครับพี่น้อง ครับเพราะว่าบ่าวก็ เปล่าเนี่ยครับเพราะว่าช่วง บ่ายๆบ่าวก็สิได้เตรียมตัวครับไปล่ำครับพวกอ้ายแล้วก็พวกไอ้ดินครับพี่น้องครับวันนี้ก็เลย ออกมา ก็เลยบ่ได้พาสาวหลงมานำครับ ไปเบิ่งน้ำบ่าว ว่าสิยังพอได้บ่มื้อนี้ สิมีหมู่ใหญ่ๆพอได้เก็บคือหมู่บ้านบ่ครับ ตามไปลุ้นนำกันครับ ก็พอหมู่แรกพี่น้องแค่สิน้อยสิหลายปานใด ครับมันก็เป็นจีก็มี ครับดอกดำคือหรือครับพี่น้อง เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นครับ แล้วก็เพิ่นฮักก็ มันซ้อนออกมาเรื่อยๆครับพี่น้อง <laughs> บ่าวกับวันเพิ่นสิเบิดหุ่นแล้ว ครับก็ยังไหลมีซ้อนมา ครับดอกดำๆ บ่าวก็สิเลาะเบิ่งแถวน้ำพุมเพิ่นสิออกส่วนมากเพิ่นก็สิออกล่ามไปเรื่อยครับ อาจสิหมู่บ่ใหญ่คือบ่าวได้เมื่อวาน ครับบ่ล่ะ ครับนี่ก็มีครับพี่น้อง ออกมาเรื่อยๆครับ ดอกงามๆครับ เห็นละ ครับมีหลายรุ่นครับพี่น้อง ครับนี่ก็มีครับพี่น้อง ดอกกลางบานแข็งงามๆครับ ครับป่าเดี๋ยวมาคือครับพี่น้องได้สองสามยุมหน่อยๆ <laughs> รอจุงอ้อมป่าแล้วครับบ่ยังบ่ได้ ครับเดี๋ยวบ่าวที ครับลวงต่อไปเบิ่งห้วยหมู่บ้านนำ ครับถ้าหมันบ่จัง <laughs> หรือสีใดกะตาเป่ามือครับ โอ้ยบ่าวว่าสิพอครับก็พออยู่แต่ว่า เพิ่นออกยุมละ3-4ดอกครับพี่น้องป่านี่ แล้วคนเอาหมูขึ้นไปเบิดก่อนบ่ครับปะ ตามไปเบิ่งอยู่ห้วยน้ำบ่าวครับบ่าวกำลังย่างไปหารถครับปะพอกันอยู่ห้วยครับ ครับมาหอดห้วยแล้วครับพี่น้องบ่าว ครับ พอเฮ็ดนํครับ แต่ว่าจักสิน้อยสิหลายปานใดครับแต่ว่าดอกใหญ่แฮงครับพี่น้อง นี่ครับโยงโคกนี่ เพิ่นหลีอยู่ <laughs> ครับหลีอยู่น้ำยาครับพี่น้องพุ่นละแต่ว่าบ่าวที่คอยเปิดเอา โอ้ยครับนั่นก็มี นี่ก็มีครับพี่น้อง อ่อนซ่อนดอกเพิ่นงามครับแถวน้ำห้วยครับดิน มันเป็นดินทรายครับพุ่นละดอกเพิ่นงามครับพี่น้อง ครับปะ เก็บเป็นหมู่บ่าวครับพี่น้อง ข้าได้ดึงออกก่อนครับพี่น้องย่านเพิ่นมุน ครับที่ใดครับ หญ้าบกโคกหนึงครับพี่น้อง ท่านบ่หกปานนี่ก็บ่เหลือครับบ่เหลือหูเหลือตาเพิ่น ครับอยู่หกจังสิจัง <laughs> จังพอเหลือฮอดผู้มานํกลครับพี่น้องเฮ็ดไผเฮ็ดมันเพิ่นว่า ครับเพิ่นเกิดซ่อนขึ้นมาใหม่ครับ หมู่บ้านบ่าวกะเบิ่งครับเบิ่งบ่เห็นครับแถวนี้ บ่าวก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนี่ ครับมาเด้อครับผู้ใดว่างๆ <coughs> ผู้ใดว่างๆก็มาเก็บเป็นหมู่บ่าวนะครับพี่น้อง ครับพอได้แบ่งมีกันกันไม่แกงครับผู้ละเล็กละน้อย ครับพอได้งามๆเลย มาทอดครับ ได้บ่หลายก็ขึ้นไว้เด้อครับดอกเพิ่นใหญ่ ครับบ่คือหมู่บ้านบ่าวเก็บหมู่บ้านโอ้ยครับพี่น้อง หมู่บ้านดอกขึ้นบ่ใหญ่แต่ว่าหมู่ใหญ่ครับ ช่วงบ่ายนั่น แดดก็ร้อนพอแดด จะว่าบ่าวล่ะสิเป็นลมหย่อนครับ <laughs> ครับผลงานนี่ครับพี่น้อง คอนซอนครับไอแนวมันลกออกง่ายครับ เป็น ดินเพิ่นเป็นทรายผุๆ เพิ่นก็เลยลกออกง่ายนี่ครับ ขาเพิ่นก็ได้จนเบิดครับพี่น้อง พุ่นละ ครับพุ่นละ ครับดี <laughs> เอ้ย พี่น้อง ออกไต่หญ้าครับ กว่าสิดึงออกได้ ครับละ ครับ มันออกอยู่หกแข้งครับ <laughs> อยู่นำหญ้าครับพี่น้องเอ้ย ครับ คันบ่หกปกติก็บ่เหลือหูเหลือตา เปลี่ยนไปอด ว้าดครับ ตื่นขี้กระเดียนใหญ่ครับพี่น้อง ว้าด บ่าวอันมางู <laughs> เอ้ย ลูกปกยางไง <laughs> ตื่นเบิด <laughs> โอ้ยครับ รวยเลยรวยมา <laughs> งู มีหลายรุ่นครับพี่น้องว่า รุ่นบานแข็งก็มีครับ รุ่นไก่ <laughs> ไก่สีหลังแดงก็มีครับพี่น้อง ครับ ดอกงามๆ นี่ บางคนมันก็ว่าพอดีคั้นส้มบ่าวโต ไปคั้นส้มกินเด้อ ครับ บ่าวก็สิลองเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ลองเบิ่งจักเทื่อครับ ยินแต่เพิ่นเว้า ออกอยู่หกแข้ง ครับ เพิ่นออกงามมาเรื่อยๆ ครับ ครับคันบ่าวว่ามากอะ เฒ่าครับพี่น้อง คือสิบ่ให้มาดอกเบิ่งทรง ครับ เพราะว่านี่ก็สวยนะครับ 3 โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวนี้ ช่วงที่บ่าวเก็บเห็ดเดี๋ยวนี้ กินบ่าวยังย้านบ่าวบ่ได้อยู่ครับพี่น้อง ครับก็ยังดีอยู่ยังได้ คันเป็นบ่าวตัดสินใจบ่มาทางห้วยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ครับ ย้านได้กับปลาตาเปล่าเมืออยู่ ครับ ก็ยังดีครับ ย่างบ่ไกลปานใดครับมื้อนี้ แถวสวนปาล์มบ่าวคือสิบ่ได้ไปนะครับ คือสิได้เก็บเบิ่งแถวนี้กะ บ่าวก็คือสิได้กลับ เพราะว่าบ่าวก็สิ ครับ สิได้เตรียมตัวครับไปลำครับพี่น้อง ช่วงมื้อแลงครับ ไปกับพวกอ้ายเพิ่น ครับ ไปลำกับไปเบิดทีมครับพี่น้อง ทั้งบ่าวดิน บ่าวบอยครับ ครับ เพราะว่าออกพรรษา หน้ากฐินก็เริ่ม งานลำก็เริ่มค่อยมีมาเรื่อยๆครับ ครับ ว่างจากงานลำเนี่ยบ่าวก็สิมาหาแนวอยากแนวกินสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่ง ครับ บางคนว่า เฮ้ย บ่าวโต เจ้าคือบ่ไปหาหน่อไม้เหี่ยวปีนี้ พี่น้องเอ้ย บ่าวก็อยากไปอยู่เด้อครับ เพราะว่าน้ำท่วมกอหน่อไม้ครับ บ่ลดเลยครับพี่น้อง สงสัยย้านบ่ได้หาอยู่ปีนี้ จักเพิ่นสิลดยามใดครับ กอหน่อไม้ เพราะว่าเพิ่นอยู่ฮิมเซครับพี่น้อง ที่บ่าวไปหาอยู่ประจำนั่นครับ พวกไอ้ดินครับ ครับ ลามออกมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ ดอกงามแฮงครับ ครับ มื้ออื่นก็น่าสิยังไหลออกอยู่ครับ บ่าวว่า คิดว่าพี่น้อง ครับก็ได้อยู่ครับพี่น้อง หมู่นี่ถือว่าหมู่ใหญ่แฮงครับพี่ละ โอ้ย ครับได้เก็บเครื่องตาแล้วครับ ปะ ลุยนำบ่าวต่ออีกจักคราวครับ ว่าสิได้อีกจักหมู่บ่ครับ พอได้มาเติมกันครับพี่น้อง ครับ ก็ยังไคเนี่ย พอได้ฮองท้องเนี่ยน้อยหนึ่งแล้วครับพี่น้องบ่าว ครับ ปะ ลุยกันอีกสักครู่ครับ ครับบ่าวกำลังย่างเมือครับพี่น้องบ่าว ครับเบิดหมานแล้วครับ <laughs> เฮ้ย ครับแต่ยังไคอยู่ครับ ยังพอได้ ยังว่าไปได้หมู่นั่นอยู่ นี่นะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวบ่าวเตะเบิ่ง ครับได้ ครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ครับบ่าวโตก็สิได้กลับมาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ครับบ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่อแม่ใหญ่อ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ ผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับ ก็กราบขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากไว้แน่ก็แล้วกันครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวบอยแดนดินอีสาน ฝากให้พ่อแม่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวและทีมงานนะครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปสู่อีพ่อแม่เฮาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อหน้าครับพี่น้อง ว่าบ่าวสิพาอีพ่อแม่ของเฮาไปหาหยังครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขครับ ขอบคุณครับ